ไปงาน Computex เหมือนกันแต่ว่า
อ๋อแต่ไม่ได้ไป
ไม่ได้เจอกัน
เออตลกดีนะ
วันนี้เดี๋ยวมีเรื่อง Computex มาเล่าให้ฟังกันนะครับ
ครับผม
รายการเวลาล่วงเลยไปแล้วเราไปเข้าช่วงแรกเลยดีกว่าข่าวสั้นทันโลกไอที
วันนี้
AIS เปิดตัวแอปพลิเคชัน Next G นะครับผมเพื่อให้สมาร์ทโฟน Android ที่เป็น Android 7.0 ขึ้นไปเนี่ยสามารถใช้งานระบบ Next G ได้นะครับ อธิบายก่อนนะฮะว่า Next G คืออะไร มันคือระบบที่ทำให้มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถใช้เครือข่าย 4G และ Wi-Fi ความเร็วสูงนะรวมร่างกันเพื่อสร้าง bandwidth ที่สูงขึ้นได้นะครับ ตัวที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาตรงนี้ว่าต้องเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น High End เท่านั้นถึงจะสามารถใช้งานได้ แต่อย่างไรก็ตาม AIS ก็ได้พัฒนาตัวแอป Next G ขึ้นมานะครับที่ทำให้สมาร์ทโฟน Android ที่เป็นเวอร์ชัน7.0 ขึ้นไปก็สามารถใช้งานได้ทันที แต่ว่าอย่างไรก็ตามใครที่เป็น iPhone รอสักครู่เดี๋ยว AIS จะมีอัปเดตต่อไปว่าแอปจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ
Yahoo Messenger ค่ะแอปพลิเคชันที่อยู่คู่กับเรามานานนะคะกว่า 20 ปีโอ้โหมากกว่าอายุหนูอีกค่ะตอนนี้นะคะเขาประกาศว่าจะปิดให้บริการในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ค่ะสาเหตุนะคะก็เพราะว่าโลกของแอปเนี่ยโลกของแอปการสนทนาเนี่ยเปลี่ยนไปมากเลยค่ะทำให้ตอนนี้นะทาง Yahoo นะคะเขาก็จะเริ่มไปสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ค่ะที่ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Yahoo Scolo ค่ะก็ตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นทดสอบแล้วค่ะก็อาจจะมีตัวอื่นเนี่ยออกมาให้ใช้อีกด้วยค่ะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผู้ใช้งานเนี่ยสามารถดาวน์โหลดข้อความย้อนหลังได้ค่ะในระยะเวลา 6 เดือนด้วยกันโอ้โหหนูว่าตอนนี้นะคะหลายๆคนอาจจะลืม account นี้ไปแล้วก็ได้ค่ะ
ดีแทค ครับเปิดตัว dtac Turbo ครับบนคลื่น 2,300 MHz LTE TDD เทคโนโลยีนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะที่ LTE ไปใช้โหมด TDD ครับงานนี้นะครับมีทั้งหมดความถี่ถึงประมาณ 60 MHz ครับให้บริการได้ทั่วถึงแล้วก็รองรับผู้ใช้ได้มากมายแน่นอน ปัจจุบันมีการให้บริการแล้วในกรุงเทพนะครับกรุงเทพชั้นในนะครับแล้วก็ในต่างจังหวัดก็มีเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก 400 กว่าไซต์นะครับภายในสิ้นปีครับคาดว่าจะมี coverage อยู่ประมาณ 37 จังหวัดนะครับตัว dtac Turbo นะครับถือว่าเป็นการที่จะทำให้ dtac เนี่ยกลับมานะครับรองรับผู้ให้บริการผู้ใช้บริการได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกครั้งนะฮะเพราะมี bandwidth ที่มากถึง 60 เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็สำหรับเรื่องตัวเครื่องนะครับปัจจุบันก็มีเครื่องที่ขายในประเทศไทยเนี่ยรองรับมากกว่า 179 รุ่นเลยทีเดียวใครที่จะลองใช้ไปลองดูนะครับค้นหา dtac KT แล้วคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์นั้นครับ
IKEA ครับผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังจากประเทศสวีเดนครับออกเก้าอี้เพื่อสุขภาพครับเป็นเก้าอี้แบบ ergonomic นะฮะแบบว่านั่งแล้วสุขภาพเราจะดีนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ต้องนั่งเก้าอี้เป็นเวลานานๆเขาโฟกัสไปที่เกมเมอร์เลยนะฮะเก้าอี้ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Ubic ครับนะฮะร่วมงานกับบริษัทที่ชื่อว่า Unique เป็นบริษัทออกแบบอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะนะฮะวิธีการทำของ เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยคือผู้ที่จะสั่งซื้อนะฮะจะต้องไปทำการสแกนแก้มก้นของคุณก่อนนะฮะสแกนแก้มก้นของคุณออกมาให้ได้รูปทรงเสร็จแล้วเขาก็เอาไปปั้นเป็นเบาะที่มันจะเป็นเบาะที่เข้ากับก้นของคุณมากๆเลยทำให้คุณนั่งทำงานได้เป็นเวลานานๆนะฮะแต่ผมดูจากรูปทรงแล้วถ้าเป็นเก้าอี้แบบนี้นะฮะมีเฉพาะที่นั่งอย่างเดียวไม่มีพนักพิงแล้วทรงก็ไม่ได้เหมือนรถแข่งแล้วจะมาโฟกัสเรื่องของเกมเมอร์นะฮะขายไม่ออกแน่นอนเกมเมอร์บ้านเราต้องเป็นทรง bucket seat นะ
Sony เปิดตัว RX 100 ตัวใหม่นะครับ หรือ generation ที่ 6 นะฮะ RX 100 M6 เนี่ยนะฮะ งานนี้นะก็เป็นกล้อง compact คุณภาพสูง ซึ่งเรียกว่าแฟนๆสายนี้ Sony นะครับ ขออภัยครับ น่าจะรู้จักกันดีนะฮะ ผมเองก็เคยใช้รุ่น Gen M2 กับ M3 อยู่ประมาณพักหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ แต่ใน M6 ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมก็มีการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยนั่นคือ มีการเปลี่ยนเลนส์นะฮะไปใช้เลนส์ซูมช่วงกว้าง 24-200 มิลเลยทีเดียว ซึ่งสเปคก่อนในนี้เป็น 24-70 มิลเองนะครับสเปคตัวกล้องนะฮะใช้เซ็นเซอร์ CMOS Exmor RS stack กันนะฮะขนาด 1 นิ้ว ความละเอียด 20 ล้านพิกเซลนะฮะประกอบด้วยเลนส์ซูม 24-200 มิล f 2.8 ถึง 4.5 นะครับ หน่วยประมวลผลภาพเนี่ยเป็น BIONZ Z นะฮะ มาด้วย Front End LSI ตัวกล้องสามารถถ่ายภาพรัวได้ 24 เฟรมต่อวินาที แล้วก็ยิงภาพต่อเนื่องได้สูงสุด 233 ภาพเลยทีเดียว นะฮะทีนี้เนี่ยตัวชัตเตอร์ความเร็วสูงเนี่ยเป็นระบบ Anti Distortion Shutter ที่มีความเร็วชัตเตอร์สูงสุด 1 ต่อ 32,000 วินาทีนะฮะเพื่อการถ่ายภาพวัตถุเคลื่อนไหวได้เร็วมาก ให้ความเงียบในการถ่ายภาพทุกโหมดนะครับผมสนนราคาอยู่ที่ 38,000 บาทพ่อแม่พี่น้องนี่กล้อง compact นะจ๊ะ
Instagram ค่ะเตรียมเปิดฟีเจอร์ใหม่นะคะ ให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถอัปโหลดคลิปวิดีโอได้นานกว่า 1 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ โดยจากปัจจุบันนะคะ ก็สามารถอัปโหลดคลิปวิดีโอได้แค่ 1 นาที โอ้โห ไม่จุใจเลยค่ะ ก็การที่มีฟีเจอร์ใหม่นะคะ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของ Instagram ได้ค่ะ เพราะว่าเนี่ยเวลาเราลงคลิปใช่ไหมคะ ได้แค่ 1 นาทีเนี่ยพอได้เป็น 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ผู้ใช้งานเนี่ยก็จะพอใจค่ะ แต่ว่า ตัดมาภาพมาที่ฝ่ายโฆษณานะคะ เขาอาจจะพอใจมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ค่ะ เพราะว่าทางโฆษณานะคะ อาจจะลงโฆษณาได้แบบนานถึง 1 ชั่วโมงด้วยกันก็ทางนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นข่าวดีให้กับฝ่ายโฆษณาด้วยค่ะ
BlackBerry เปิดตัวนะครับสมาร์ทโฟนพร้อม QWERTY Keyboard อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นั่นคือ BlackBerry Key 2 นะฮะ ตัวนี้นี่หน้าจอ 4.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นกล้อง Dual Camera 12 ล้านบวก12 ล้านครับ กล้องหน้าเป็น 8 ล้านนะฮะ ตัวนี้ต้องการเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับ โดยเน้นเรื่อง QWERTY Keyboard นะครับ ที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของตัว BlackBerry ใช้ระบบบริการที่เป็น Android นะครับ แต่ว่าในแง่ของการมี Dual Camera เข้ามาเนี่ย เพื่อทำให้สมาร์ทโฟนตัวนี้ดูเป็นไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้นนะฮะสนนราคาไม่เท่าไหร่แล้วครับ ประมาณ 20,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่สนใจและยังชอบนะครับ การกดแป้นพิมพ์แบบนี้ก็ต้องเลือก BlackBerry Key 2 แต่ที่แน่ๆ ไม่ขายในเมืองไทยแน่นอนครับ
ในงาน Computex ที่ไต้หวันครับ Intel ครับได้ออก CPU รุ่นฉลองครบรอบ 40 ปีนะฮะ ซึ่งสามารถทำ Turbo Boost ได้ถึง 5 กิกะเฮิรตซ์อันนี้ฮือฮากันไปนะครับ แล้วยังมี CPU รุ่นลับที่มี 28 core อีก โอ้โห บอกว่าจะขายไตรมาส 4 นะฮะ วันถัดมาครับ AMD ทนไม่ได้ครับ ต้องแถลงข่าวบ้างครับ AMD บอกว่า Intel มี 28 core ขายไตรมาส 4 เพราะฉะนั้น AMD ก็เลยจะออกมั่งครับนะฮะเป็น 32 core ครับ <laughs> แล้วขายไตรมาส 3 ครับ เรียกว่าเฉือนหัวหัวเลย ตัวนี้คือ Threadripper รุ่น 2 นะฮะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ยังค้างอยู่ยังไม่ได้เปิดตัว งานนี้ก็เลยมาตลบหลัง Intel เลยนะฮะ ใครมี core เยอะกว่า ถือว่าชนะอย่างนั้นเหรอ จบข่าวสั้นทันโลกไอทีครับ ส่วนผมกับอาจารย์สุประเดชนั้นไม่มีคอแล้วนะฮะ
เพราะเราคอเราสลายไปกับร่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ
กินไม่ร้อยเหรอ
ชิ้นเดียวกัน